เสียงกระสุนโลหะเสียงกลไกของเหล็กที่ขยับเข้าหากันอย่างหนักแน่น และพลังอำนาจของตำนานปืนรัสเซีย วันนี้เราจะพาคุณเข้าสู่โลกของสองพี่น้องผู้ยิ่งใหญ่แห่งตระกูลคาลาชนิคอฟ เอ เค หนึ่งร้อยสาม และ เอ เค หนึ่งร้อยสี่ ในรูปแบบ ASMR ที่จะทำให้คุณได้ยินทุกรายละเอียดเล็กที่สุดของพวกมัน เอ เค หนึ่งร้อยสาม คือหนึ่งในทายาทสายตรงจาก เอ เค สี่สิบเจ็ด ที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ มันถูกออกแบบมาให้ใช้กระสุนมาตรฐาน เจ็ดจุดหกสอง เอ็กซ์ สามสิบเก้า มิลลิเมตร เช่นเดียวกับรุ่นดั้งเดิมแต่ได้รับการพัฒนาใหม่ด้วยวัสดุโพลิเมอร์ น้ำหนักเบาลงและมีประสิทธิภาพในการใช้งานสูงกว่า ทุกเสียงขององค์การใส่แมกกาซีน การปลดเซฟ การขึ้นลำล้วนมีจังหวะที่มั่นคงแข็งแรงและฟังแล้วชวนให้หลงใหล อีกด้านหนึ่ง เอ เค หนึ่งร้อยสี่ คือเวอร์ชั่น compact ที่ถูกย่อส่วนลงมา มันยังคงใช้กระสุน เจ็ดจุดหกสอง เอ็กซ์ สามสิบเก้า เช่นเดียวกันแต่มีลำกล้องสั้นกว่าและพับพานท้ายได้ เหมาะกับการใช้งานในพื้นที่แคบหรือภารกิจที่ต้องการความคล่องตัวมากขึ้น เสียงการล็อกพานท้าย เสียงการพับและกางออกล้วนเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทำให้ผู้ฟังสัมผัสถึงพลังของเครื่องจักรสงครามที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน เมื่อวางสองรุ่นนี้ไว้เคียงกันคุณจะได้ยินถึงความแตกต่างที่ชัดเจน เสียงของ เอ เค หนึ่งร้อยสาม จะหนักแน่นลึกและมั่นคงราวกับพี่ชายคนโตส่วน เอ เค หนึ่งร้อยสี่ จะคมกริบกระชับและกระฉับกระเฉงราวกับน้องชายผู้แข็งแกร่ง ทั้งสองผสานกันเป็นภาพสะท้อนของปรัชญาในการสร้างสรรค์ปืนรัสเซียที่เน้นความทนทาน เรียบง่ายและเชื่อถือได้ ทุกการเคลื่อนไหวในวิดีโอนี้คือการบันทึกเสียงจากโลกแห่งเหล็กกล้า เสียงคลิกเสียงกระแทกและเสียงกลไกที่ทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ คือเสน่ห์ที่ทำให้ตระกูลคาลาชนิคอฟยังคงอยู่ในใจของทหารและนักสะสมทั่วโลกมานานหลายทศวรรษ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะหลงใหลในตำนานปืน เอ เค หรือแค่อยากสัมผัสเสียง ASMR จากเครื่องจักรสงครามสุดคลาสสิก เตรียมตัวให้พร้อมเพราะนี่คือการรวมพลังของสองพี่น้องรัสเซีย เอ เค หนึ่งร้อยสาม และ เอ เค หนึ่งร้อยสี่ ที่จะทำให้คุณได้ยินพลังแห่งประวัติศาสตร์ทุกครั้งที่เสียงโลหะกระทบกัน